สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมชุดนี้เลยนะครับ เป็นชุดไม้ปุ่มนะครับ เป็นไม้ปุ่มมะค่านะครับ จะเป็นไม้แผ่นเดียวเลยครับผมตรงหลังพิงนะครับ ที่จะเป็นไม้ปุ่ม แล้วก็มีตรงแขนนะครับ ตรงแขนพักนะครับผมที่จะเป็นไม้ปุ่ม ส่วนตรงพื้นนั่งแล้วก็ตามขาอะไรพวกนี้นะครับ จะเป็นไม้มะค่าแท้ๆเลยนะครับ แบบร้อยเลยไม่มีแผลไม่มีอะไรเลยนะครับ เนี่ยดูได้ครับผม คือคัดไม้ให้สวยมากๆครับ คัดไม้ให้พิเศษมากๆ แล้วก็มีเป็นโต๊ะกลางนะครับ โต๊ะกลางก็ใหญ่มากนะครับ เนี่ยดูได้ครับผม อันนี้แผ่นไม้ปุ่มนะครับสำหรับแผ่นไม้ปุ่มชุดนี้นะครับ ผม ได้มาจากคนจีนนะครับ พอดีเขาจะกลับประเทศนะครับ อยู่ที่พัทยานะครับผม เขาจะกลับประเทศเขานะครับ เขาก็เลยโทรบอกให้เราไปเอานะครับ นี่ ปกติอะชุดเนี้ยแพงมากครับผม แต่อันเนี้ยคือเหมือนเขารีบขายแล้วเขาก็จะรีบกลับนะครับ ราคามันก็เลย ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ปกติอะไม่ต้องทำเป็นชุดหรอกแค่เป็นแผ่นๆเนี่ยนี่ก็ราคานี่ก็สูงมากแล้วนะครับ ที่เขาซื้อขายกันอยู่ ทั่วๆไปนะครับ ลองเข้าไปดูตามกลุ่มตามอะไรที่มันเป็นไม้ปุ่มได้นะครับ ปุ่มแบบสวยๆเลยอะคืองานพวกเนี้ยมันไม่ใช่ว่าเรามีตังค์แล้วจะไปหาซื้อได้ตลอดนะครับ ไม่ตลอดไปนะครับ บางทีอะมีตังค์พร้อมนะครับ แต่ว่า ของไม่มีก็มีนะครับ อันนี้น่าจะมีแค่ชุดเดียวด้วยครับ ช่วงนี้ ไม่ค่อยมีใครมีด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งอะชุดรับแขกทั่วไปเราหาซื้อที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าเป็นแบบปุ่มๆอย่างเงี้ยนะ มันไม่ได้มีมาง่ายๆนะครับ ผมที่มันจะมาเป็นชุดเป็นชุดอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่อะมันจะขายเป็นแผ่นนะครับ พวกไม้พวกนี้เขาก็จะ เอาไปทำเป็นโต๊ะวางของอะไรเงี้ยแบบทำเป็นแผ่นแล้วก็มีขาเป็นโต๊ะวางของ หรือว่า ถ้ามีแผ่นใหญ่ก็ทำเป็นโต๊ะอาหารไว้โชว์อะไรเงี้ยครับผม บางคนนะไม่ต้องทำเป็นชุดอะไรเลยอะถ้าแผ่นใหญ่ๆหน่อยเขาทำแบบ เหมือนฐานแล้วก็ตั้งโชว์ไว้เฉยๆเลยนะครับ แค่นั้นก็ดูมีคุณค่ามีราคาแล้วครับผม แต่สำหรับตัวนี้นะครับทำเป็นชุดรับแขกออกมาให้แล้ว สวยด้วยโชว์ได้ด้วย แล้วก็ใช้งานได้ด้วยครับผมใช้งานได้จริงครับผม เก็บไว้นะก็มูลค่าเพิ่มแน่นอนครับใครสนใจนะครับ หรือว่าจะเข้ามาดูของจริงก็ได้นะครับ ที่ร้านตวงทรัพย์เฟอร์นิเจอร์ของเรานะครับผม